สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมแคมเปญ OUTLOOK นะคะ พบกับนกคนสวยคนเดิมกับคอลเลกชันใหม่ค่ะ คอลเลกชันที่ สี่สิบ นะคะ คอลเลกชันนี้ความสวยงามพาเหรดมาอีกแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ Karat and Gold นะคะ มีแหวนมาให้คุณผู้ชมได้เลือก สาม วงนะคะ แล้วก็มีของสมนาคุณค่ะ เป็นต่างหูสวยๆ ว้าว ใช่ที่ไหนล่ะ <laughs> ต่างหูจะแบบว่าให้เป็นของสมนาคุณเลยเหรอ เออ ใหญ่ไปป่ะ เออ ไปดูของสมนาคุณกันก่อนดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ของสมนาคุณอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แหวนวงนี้เป็นแหวนที่มอบให้เป็นของสมนาคุณค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ประดับด้วยอเมทิสธรรมชาติ การเน็ตธรรมชาติ แล้วก็โรโดไลท์ธรรมชาติ จะมีการเน็ตนะคะ หรือว่าโกเมนเม็ดตรงกลางที่เป็นทรงกลมนะคะ เก้าสิบสอง สตางค์นะคะ แล้วก็มีอเมทิสค่ะนะคะ สี่สิบหก สตางค์สองเม็ดนะคะ แล้วก็มีโรโดไลท์อยู่ทางด้านข้างนะคะ คุณผู้ชม ยี่สิบห้า สตางค์อีก สอง เม็ดด้วยกัน ตัวเรือนของเขาเป็น Silver เก้าสองห้า หรือว่าเงิน เก้าสิบสองจุดห้า ค่ะ นำเอามาเป็นของสมนาคุณให้กับคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาใส่ให้ดูนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ แหวนอีก สองวงนะคะ ก็คือวงนี้แล้วก็อีกวงนี้นะคะ รวมไปถึงต่างหูที่นกล้อคุณผู้ชมเล่นมาสักครู่นะคะ เป็นตัวเรือนทองคำแท้ เก้า เค ค่ะนะคะ ตัวเรือนทองแท้ เก้า เค ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมสั่งซื้อ หนึ่ง วงก็จะได้รับของสมนาคุณวงนี้ไปด้วยนะคะ มาดูที่วงแรกค่ะคุณผู้ชมนะคะ นั่นก็คือวงนี้นั่นเองประดับด้วยอะไรบ้างนะคะ Natural Pink Tourmaline นะคะ แล้วก็มี Natural Diamond ค่ะ หรือว่าเพชรธรรมชาตินั่นเองนะคะ อะไรอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะซูมเข้ามากันใกล้ๆนะคะสำหรับ แหวนวงนี้นะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ Overcut ค่ะ ยี่สิบ สตางค์นะคะ เป็น Pink Tourmaline นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีรูปทรง หยดน้ำ อีก หก เม็ดด้วยกันนะคะ เม็ดละ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็มีรูปทรงกลมนะคะ หก สตางค์อีก สอง เม็ดด้วยกันนะคะ ก็ประดับทางด้านข้าง นะคะ ส่วนเพชรธรรมชาติ หก เม็ดนะคะ จะอยู่ด้านบน สาม เม็ด และอยู่ด้านล่าง สาม เม็ด คุณผู้ชมอาจจะเห็นได้นะคะ เม็ดละ หนึ่ง สตางค์ค่ะ คุณผู้ชม นะคะ ตัวเรือนของเขาเป็นทองแท้ เก้า เค นะคะ สวยงามนะคะนี่คือตัวเรือนทองแท้ประดับด้วย pink tourmaline นะคะมาที่วงถัดมาค่ะเป็นแทนซาไนต์ธรรมชาติค่ะ Natural Tanzanite แล้วก็มีเพชรธรรมชาติเดินเส้นอยู่นะคะ Natural Tanzanite ค่ะนะคะรูปทรงมาคี มีอยู่สองเม็ดด้วยกันคือซ้ายกับขวานะคะเม็ดละสิบสี่สตางค์มีเม็ดละสิบสตางค์เป็นรูปทรงมาคีนะคะอีกหกเม็ดนะคะด้านบนกับด้านล่างอย่างละสามแล้วก็มีทรงกลมนะคะสิบสตางค์นะคะเป็นอยู่ตรงกลางอ่า แล้วก็ยังมีเพชรธรรมชาติอีกแปดเม็ดนะคะเม็ดละ ศูนย์จุดห้า สตางค์เม็ดเล็กๆนะคะ อ่ากำลังน่ารักทีเดียว ตัวเรือนของเขานะคะเป็นทองคำแท้ เก้า เค นะคะมาดูต่างหูกันบ้างนะคะสำหรับต่างหูคู่นี้คุณผู้ชมนะคะประดับด้วย Sky Blue Topaz ขนาดสามกะรัตถึงสองเม็ดด้วยกัน เม็ดใหญ่ทีเดียว นะคะสามกะรัตสองเม็ดนะคะแล้วก็มี Natural Ice Diamond นะคะเม็ดละ ศูนย์จุดห้า สตางค์อีกสิบเม็ด นะคะเป็นเพชรธรรมชาติ Ice Diamond นะคะ สิบเม็ดด้วยกัน มาดูด้านข้างนะคะ อ่า เป็นห่วงตะขอลักษณะแบบนี้นะคะใส่ง่ายไม่ต้องกังวลใจว่าแป้นจะหายไปไหน นะคะสวยงามดีจริงๆนี่ละค่ะ งดงามมากๆนะคะตัวเรือนทองแท้ เก้า เค นะคะสำหรับต่างหูคู่นี้นะคะเม็ดใหญ่มากเลยสามกะรัตค่ะสำหรับ Natural Sky Blue Topaz นะคะนี่คือกะรัตแอนโกค่ะคุณผู้ชมแหวนสองวงต่างหูหนึ่งคู่นะคะแล้วก็มีของสมนาคุณมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะนี่คือกะรัตแอนโก มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมสำหรับ showcase นะคะบินลัดฟ้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์อีกแล้วนะคะสำหรับนาฬิกาแบรนด์ดังค่ะโจวิซ่าค่ะคุณผู้ชมมีให้คุณผู้ชมได้เลือกสองโมเดลด้วยกันนะคะเป็นโมเดลสีม่วงแล้วก็โมเดลสีน้ำตาลค่ะคุณผู้ชม เริ่มต้นกันที่โมเดลสีม่วงนะคะตัวเรือนนะคะสำหรับสายหนังที่หุ้มด้วยซาตินค่ะคุณผู้ชมเป็นผ้าซาตินเนื้อดีหุ้มสายหนังเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยว่าโอ้โหกรรมวิธีการผลิตนะคะเฉพาะสายนี่ก็ ต้องละเอียดมากๆนะคะแล้วก็พิถีพิถันมากๆเห็นไหมฮะสวยงามนะคะแล้วที่โดดเด่นนะคะที่โดดเด่นจริงๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมนะคะสำหรับ นาฬิกาเรือนนี้นะคะแน่นอนที่สุดค่ะ นี่เลย หน้าปัดนาฬิกาของเขานะคะที่เป็น รูปทรงการเจียระไนเพชรทรงพาราชูทนะคะหรือว่าเป็นรูปทรงบอลลูนนั่นเองนะคะแต่บริเวณยอดนะคะเขาก็จะมีแหลมๆเป็นคิวเลตนะคะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับนาฬิกาโจวิซ่าโมเดลนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีโลโก้ Swiss Made ชัดเจนนะคะมี Swiss Crystal นะคะเป็นหมุดบอกเวลาด้านในแล้วก็หน้าปัดด้านในเป็นหน้าปัดมุกด้วยค่ะ นะคะเป็น Mother of Pearl นะคะส่วนบริเวณหน้าปัดขอบด้านนอกนะคะอ่าบางมุมก็จะเหลือเป็นสีดำบางมุมก็จะเหลือเป็นสีเทาบางมุมก็จะเหลือเป็นสีม่วงนะคะนี่คือเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะคุณผู้ชมของนาฬิกาแบรนด์ดังจากสวิตเซอร์แลนด์โจวิซ่าค่ะ โมเดลแรกผ่านไปนะคะมาดูโมเดลที่สองค่ะซึ่งเป็นโมเดลที่ทั้งคุณสุภาพบุรุษแล้วก็คุณสุภาพสตรีสามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ หน้าปัดของเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก เซนติเมตรนะคะ ความโดดเด่นของเขานะคะหน้าปัดเป็นการเจียระไนลักษณะของ table ของเหลี่ยมเพชรทรงกลมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมดูแข็งแรงทนทานนะคะ elegance มากๆงดงามนะคะคุณผู้ชมสวยงามมากๆนอกจากนั้นแล้วนะคะแน่นอนที่สุดค่ะสำหรับ Swiss Crystal นะคะเป็นหมุดบอกเวลานะคะแล้วก็สำหรับโมเดลนี้คุณผู้ชมที่ชอบดูวันที่นะคะจากนาฬิกานะคะก็สามารถที่จะชมได้ด้วยหน้าปัดด้านในค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นหน้าปัดที่มีรูปกังหันอยู่ด้านในซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์นะคะของโจวิซ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นเลยเห็นไหมคะ อ่าเหมือนใบพัดกังหันอยู่ด้านในเห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะส่วนสายหนังก็เป็นสายหนังแท้ Genie Leather นะคะ สวยจริงๆนะคะแล้วก็ทำลวดลายเป็นหนังจระเข้นั่นเอง สวยมากนะคะ หลายสัปดาห์แล้วเนาะที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของกันสำหรับนาฬิกาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับ กระดาษ and พลอยโอ้โหสัปดาห์นี้กระดาษ and พลอยแรกนะคะคอมุกนะคะใครที่ชอบมุกธรรมชาติ Fresh Water Pearl นะคะต้องห้ามพลาดเลยเพราะว่ามีมุกมาให้คุณผู้ชมได้เลือกนะคะเป็นเจ้าของกันนะซึ่งมุกนะคะที่นำเสนอคุณผู้ชมนะคะมีสร้อยคอมุกสองเส้นสองแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะแล้วก็มีสร้อยข้อมือด้วยหนึ่งเส้นนะคะส่วนของสมนาคุณเดี๋ยวนกค่อยพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันก็แล้วกันเป็นแหวนหนึ่งวงนะคะเอามุกเส้นแรกกันก่อนนะคะคุณผู้ชมสำหรับมุกเส้นแรกนะคะนั่นก็คือเส้นนี้นั่นเองนะคะเป็นมุกที่ประดับด้วย มุกกันสิคะ <laughs> Fresh Water Pearl นะคะทั้งหมดสองร้อยห้าสิบแปดเม็ดความยาวของเขานะคะอยู่ที่สิบแปดนิ้วแต่ละเม็ดนะคะสำหรับ Fresh Water Pearl นะคะ ห้า ห้าถึงหก มิลลิเมตร นะคะ ห้าถึงหก มิลลิเมตร สวยมากเป็นมุกคัดนะคะคุณผู้ชมจะเห็น luster และก็ radiant ของเขาสวยจริงๆนะคะความกลมของเขาด้วยนะคะ luster ก็คือความความ เขาเรียกว่าความความนวลความเงานะคะแต่ว่า radiant เรียกว่าความวาว เออแปลกดีใครที่ไม่ค่อยชินภาษาไทยก็ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ <laughs> luster กับ radiant นะคะ radiant นี่คือความวาวประกายไงมุกเขาก็มีประกายของเขานะคะ ส่วน luster เนี่ยก็คือความมันวาวนะคะโดยโดยทางเทคนิค physically แล้วเนี่ยเขาสามารถตรวจสอบได้แตกต่างกันนะคะเราก็จะเห็นอยู่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีอะไรคะนี่ ประดับด้วยเซียมอนนะตรงนั้นเองนะคะ มีเซียมอนนะคะอีก ยี่สิบแปด เม็ดด้วยกัน เวลาใส่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจว่าเขาจะพันกันนะคะ เพราะว่าตรงแผงนะคะที่ประดับด้วยเซียมอนเนี่ยค่ะเขาจะเป็นแผงที่บังคับให้สามแถวเนี่ยเขายังเรียงเป็นระเบียบอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็คั่นด้วยเม็ดกระดุมนะคะของเอ่อเงิน เก้าสิบสองจุดห้า ด้วยนะคะ สวยงามทีเดียวนะคะ นี่คือเส้นแรกค่ะ คุณผู้ชมประดับด้วย natural เอ่อ fresh water pearl นะคะสองร้อยสามสิบ เม็ดด้วยกันความยาว สิบแปด นิ้ว เม็ดละ ห้าถึงหก มิลลิเมตรนะคะ มาดูขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะสำหรับมุกที่อยู่ด้านข้างนะคะ เป็นมุกที่มีขนาด เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตรค่ะ เป็น fresh water pearl เช่นเดียวกันนะคะ และความยาวของเขายาวขึ้นนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องกังวลใจด้วยเช่นเดียวกันว่าเขาเวลาใส่ใส่ไปแล้วมันจะแบบว่าพันรัดคอหรือเปล่านะคะ <laughs> เพราะว่านี่นกให้ดูตะขอนะคะ เป็นตะขอบังคับอยู่ตรงนี้เห็นไหมตะขอเขาจะบังคับอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราใส่แล้วเอาตะขอไว้ที่ท้ายทอยนะคะ ยังไงยังไงใส่ไปเต้นไปเต้นมาก็จะอยู่แบบนี้แหละอ่านะคะ นกเป็นคนหนึ่งที่เวลาใส่สร้อยมุกนะคะ บางทีมีปัญหาเส้นยาวๆนะ แล้วก็เอามาพันรวบบางทีก็ก็ก็สวยดีนะ เราสามารถปรับระดับได้เนาะ แต่บางทีเดินเดินไปแล้วไอ้เส้นสั้นมันชอบขึ้นไปรัดอยู่ที่คอนะ เส้นยาวมันชอบย้วยลงไปอยู่ตรงเอวนะคะ <laughs> แต่สำหรับเส้นนี้หมดปัญหาค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ยังมีความเก๋นะคะ คลิปด้วยเซียมอนอีก ยี่สิบแปด เม็ดเช่นเดียวกัน อ่าเป็นปล้องๆอยู่นะคะคุณผู้ชมอ่าตรงนั้นเขาจะเห็นไหมว่าเขามีแกนบังคับอยู่นะคะ ทำให้มุกสอง สองเส้นนี้นะคะจะจะไม่พันกัน เส้นสั้นจะอยู่ด้านในและเส้นยาวจะอยู่ด้านนอกนะคะ ไปดูสร้อยข้อมือกันต่อดีกว่านะคะสำหรับสร้อยข้อมือนะคะประดับด้วยมุก overcut หรือว่ามุกรูปไข่ fresh water pearl นะคะขนาด ห้าถึงห้าจุดห้า มิลลิเมตรนะคะมีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด เม็ดด้วยกันแน่นอนค่ะ บังคับอีกแล้วให้เขาเรียงเป็นระเบียบค่ะ มีเซียมอนอีกทั้งหมด แปด เม็ดอยู่ตรงรูปดอกไม้ตรงนั้นน่ะอ่านะ สวยงามทีเดียวนะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ ไปดูข้างๆกันค่ะ เป็นของสมนาคุณค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แหวนที่เป็นของสมนาคุณหนึ่งวงอยู่ตรงนั้นแหละนะ ซื้อสร้อยคอมุกหนึ่งเส้นนะคะหรือจะเป็นสร้อยข้อมือมุกหนึ่งเส้นก็ได้แหวนวงนี้นะคะหรือจะเป็นแหวนพลอยอีกสามวงที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูต่อจากนี้ก็แถมแหวนวงเมื่อสักครู่ให้ด้วยนะคะนั่นก็คือแหวนที่ประดับเซียมอนสามเม็ดเรียงเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ มาดูสามวงนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะไปเริ่มต้นนะคะกันที่ Black Star Sapphire ว้าว Black Star Sapphire สวยเนาะแปลกดีนะคะ ว้าว สวยมาก นะคะ เขาเป็น star ด้วยนะคะ เป็น Natural Black Star Sapphire นะ ก็คือเป็น sapphire สีดำค่ะคุณผู้ชม นะคะ sapphire สีดำแล้วก็จริงๆเขามีเงาเงานะออกดำดำม่วงม่วงนะคะ สวยมากทีเดียว แล้วก็ประกายดีๆนะ ประกายดีๆนะคะ ขนาดของเขานะคะอยู่ที่ สามจุดแปดห้า กะรัต นะคะแล้วก็ประดับด้วยเซียมอนถัดมาค่ะเป็น Natural Indigo Blue Sapphire นะเป็น Blue Sapphire นะคะที่ด้านในจะเป็น Blue Sapphire เนื้อกำมะหยี่นั่นเองนะคะขนาด ห้าจุดศูนย์ห้า กะรัตเจียระไนเป็น Overcut ค่ะแบบเหลี่ยมเพชรนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นหลังเบี้ยใช่ไหมมาถึงหลังเบี้ยอีกหนึ่งวงค่ะหลังเบี้ยแบบ overcut ค่ะ Labradorite นะคะเป็นสีเทาๆค่ะ gray นะคะ อ่าแปลกดีนะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะ ห้าจุดศูนย์ห้า กะรัต แล้วก็มีเซียมอนโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าตัวเรือนของเขา สุดๆนะอ่า ตัวเรือนสุดๆมโหฬารดีทีเดียว งามงดนะคะไปกันต่อนะคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับกะรัต and Secret นะคะมีเซตใหญ่ๆนะใครที่อยากได้สังวานสวยๆนะคะแล้วก็มีต่างหูด้วยมีแหวนด้วยให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของนะคะไปดูกันเลยนะคะสังวานสวยมากนะคะมี Created Ruby นะคะ แปดจุดสี่หก กะรัตอยู่ตรงเม็ดยอดเห็นไหมแล้วก็มีทรงมาคีนะคะยี่สิบห้าสตางค์อีกสิบเม็ดด้วยกันนะคะ อ่า สวย นะคะอ่ายี่สิบห้าสตางค์มียี่สิบเก้าเม็ดนะ นะคะ ส่วนทรงกลมนะคะสี่สิบหกสตางค์มีสองเม็ดด้วยกันอ่า ใช่นะคะแล้วก็มีเซียมอนด้วย สองจุดเจ็ดห้า กะรัตหนึ่งเม็ดตรงกลางน่ะอ่าตรงนั้นแหละ นะคะแล้วก็มีเม็ดอื่นๆประดับอยู่เต็มเลยนะคะความยาวของเขาอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะไปดูต่างหูค่ะคุณผู้ชมนะคะต่างหูเม็ดตุ้งติ้งก็เท่ากับเมื่อสักครู่เลยนะคะ แปดจุดสี่หก กะรัตมีอยู่ สอง เม็ดด้วยกันแล้วก็มีทรงมาคีนะคะ Created Ruby สิบ เม็ดข้างละ ข้างละห้าเนาะแล้วก็มีเซียมอนด้วยนะคะ มีราคาที่ซื้อเป็นเซตได้ด้วยนะคะซื้อเป็นเซตได้ด้วยคือต่างหูแล้วก็ แล้วก็ ในส่วนของสร้อยสังวาลนะคะ แถมอะไรอ่าไปดูของแถมกันนะคะสำหรับแหวน Created Ruby ค่ะ สองจุดศูนย์สี่ กะรัตหนึ่งเม็ด แล้วก็มีเซียมอน T Baguette นะคะ T Baguette อยู่ด้านข้างอันนี้มอบให้ฟรีๆนะคะไปดูกันต่อเลยนะคะแหวนวงนี้ก็ยังมอบให้สำหรับกะรัต and Secret วงอื่นๆด้วยนะคะกะรัต and Secret ที่สองมีเขียวแดงน้ำเงินนะคะเริ่มต้นที่ Created Emerald นะคะ Created Emerald กำลังกระทัดรัดเลยค่ะสำหรับเม็ดยอดนะคะ หนึ่งจุดสองแปด กะรัต แล้วก็มีเซียมอนล้อมนะคะเดี๋ยวต้องใส่ให้ดูนะแล้วก็เม็ดตรงกลางนะคะ Created Ruby ห้าจุดศูนย์ห้า กะรัต แล้วถัดมาเป็น Blue Sapphire นะคะเป็น Created เช่นเดียวกันเม็ดยอดคือ ห้าจุดศูนย์ห้า กะรัตนะคะไปดูถัดไปนะคะสำหรับกะรัต and Secret นะคะ โดดเด่นที่ T Baguette นะเม็ดตรงตรงที่อยู่ตัว S นะคะ นะคะที่ไปดู สี อันนี้ค่ะนี่ วงนี้มาวงนี้ใช่ใช่ T Baguette นะคะคุณผู้ชมสิบเอ็ด เม็ดนะคะที่ วางแบบ Channel Setting อยู่ตรงนั้นอันนี้โดดเด่น ไปดูชิ้นถัดมานะคะคุณผู้ชม มี สำหรับการวางของ T Baguette ก็ยังโดดเด่นอยู่นะแล้วก็มีฝังด้วยนะคะโอ้โหอันนี้ <laughs> ตัวเรือนเขาวิจิตรดีนะคะถัดมานะคะ เม็ดตรงกลางค่ะเซียมอนนะคะ สองจุดศูนย์สี่ กะรัต สองจุดศูนย์สี่ กะรัตสวยงามเลยนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมนะคะถึงเวลาที่คุณผู้ชมจะได้รู้แล้วว่าราคาของเขาเท่าไหร่นะคะมาเริ่มต้นกันที่กะรัต and Gold กันก่อนนะคะมีของสมนาคุณให้คุณผู้ชมนะคะตัวเรือนของเขาเป็น Silver เก้าสิบสองจุดห้า หรือว่าเงิน เก้าสิบสองจุดห้า นะคะจากปกติ สามพันเก้าร้อย วันนี้มอบให้ฟรี นะคะคุณผู้ชมเพียงแค่สั่งซื้อชิ้นนี้ก่อนนี่ชิ้นแรกนะคะ Pink Amethyst ค่ะตัวเรือนที่เป็นทองแท้นะคะสองวงนี้ในราคา หนึ่งห หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะมี pink amethyst ทั้งทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีเพชรธรรมชาติอยู่หกเม็ด นะคะแล้วก็เป็นตัวเรือนทองคำแท้ เก้า เค นะคะสองวงนี้ขายแบบแพ็คคู่นะคะ มาดูอีกหนึ่งวงค่ะเป็นแทนซาไนท์นะคะตัวเรือนทองคำแท้ เก้า เค เช่นเดียวกัน มีแทนซาไนท์แล้วก็มีเพชรธรรมชาติค่ะคุณผู้ชม แทนซาไนท์มีรูปทรงมาคีใหญ่ๆสองเม็ดนะเม็ดรองลงมามีหกเม็ดแล้วก็เม็ดกลมอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเพชรธรรมชาติอีกแปดเม็ดด้วยกันนะคะราคาอู้ตายละ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะตัวเรือนทองแท้ เก้า เค ค่ะ สองวงนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมสำหรับนี่เลย ต่างหูค่ะตัวเรือนทองคำแท้ เก้า เค เช่นกันนะคะ อ่าไม่ต้องกลัวแป้นหายค่ะเกี่ยวเข้าไปได้เลย นะคะ อ่าความน่าสนใจอยู่ที่เม็ดยอดของเขานะคะที่ประดับด้วย Sky Blue Topaz เม็ดใหญ่ๆเลยสามกะรัตสองเม็ดนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยได้แหวนไปอีกหนึ่งวงด้วยนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมนาฬิกาโจวิซ่านะคะมีสองโมเดลให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะคะเริ่มต้นที่โมเดลสีม่วงกันก่อนค่ะ สำหรับสีม่วงนะคะคุณผู้ชมนะคะสีม่วงชิ้นนี้ นกขออนุญาตหยิบออกจากแป้นนะคะแล้วก็ทาบให้คุณผู้ชมดูเลย ชิ้นนี้นะคะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปซื้อถึงนู่นนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ผ่อนชำระได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีอีกหนึ่งโมเดลค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือโมเดลสีน้ำตาลซึ่งคุณสุภาพบุรุษใส่ได้คุณสุภาพสตรีใส่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน โมเดลนี้ค่ะคุณผู้ชมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะโอ้โหสุดยอดเลย งดงามมากๆค่ะสวยจริงๆนะคะอ้าวล่ะมาต่อกันนกใส่ให้คุณผู้ชมดีไหม อยู่อย่างนี้นะ สวยเนาะ มุกนะคะ โมเดลนี้ เท่าไหร่เอ่ย มุกเส้นนี้นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทรู้สึกว่าจะเป็นชิ้นที่สองนะใช่ไหมเป็นมุกชิ้นที่สองนะคะราคาขึ้นถูกไหมเดี๋ยวนกขอเช็คก่อนแป๊บหนึ่ง ถูกไหมคะ ถูกไหมถูกนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะนกขอโทษด้วยหยิบชิ้นที่สองมาก่อน นะคะ อ่าแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งค่ะ นี่อันนี้ สามเส้น นะคะคุณผู้ชมสามเส้น เรียงกัน นะสวยมาก นะคะสามเส้นเรียงกันชิ้นนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะมีมุกละเอียดยิบเลยโอ้ luster กับ orient เขาสวยมาก นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท นะคะมาดูสร้อยข้อมือมุกกันบ้างนะคะ สำหรับสร้อยข้อมือมุกเส้นนี้นะคะคุณผู้ชม สวยมากเลย นี่นกเอามาใส่แบบนี้ให้ดูเลย ว้าว ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวแวบเดียวแวบเดียวนะนกจะใส่ของสมนาคุณให้คุณผู้ชมชมนะซื้อมุกได้แหวนวงนี้ไปด้วยนะ แหวนวงนี้ล่ะค่ะเป็นของสมนาคุณของกระดาษแอนพลอย นะคะมาดูกระดาษแอนพลอยวงแรกกันดีกว่าวงนี้ค่ะเป็น Natural Star Sapphire นะคะเป็น Black Star Sapphire ราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทค่ะพลอยหายากนะ นะ หกพันสองร้อย บาทนะคะ มีอีกหนึ่งวงค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็น ซัฟไฟร์สีกำมะหยี่ค่ะเป็น Blue Sapphire กำมะหยี่นะคะ สองวงนี้ในราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาทคุณผู้ชมดูการฝังบริเวณด้านข้างเห็นไหมคะละเอียดยิบเลยค่ะ อือหือ ทุกส่วนเลย นะคะมาอีกหนึ่งวงค่ะวงนี้ยิ่งใหญ่เลยเป็นพลอยที่ อะบาเดไรต์นะคะเป็นพลอยที่แปลก นะคะ มาดูกันนะคะเป็นสีออกเกรเกรค่ะเทาๆเหลือบๆเห็นไหมคะ แปลกดี นะคะแล้วก็ตัวเรือนโอ้โหอลังการมากราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ของแถมก็สวยอะไรก็สวยสวยไปหมดเลยนะอ่ามาดูของแถมของกระดาษแอนพลอยอ่าไม่ใช่สิกระดาษแอนซิเครตนะคะนกไปอยู่ด้านหน้าตรงนี้ดีกว่า กระดาษแอนซิเครตค่ะ นี่นะคะราคาปกติ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะวันนี้มีนี่เลยโอ้โหมาได้เป็นเซตเลยค่ะ ราคาเซตนี้ว้ายตายละ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมต่างหูได้ไปเลยนะกับแหวนนะ สามพันสองร้อย ดู อ่ะแล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ ทั้งชิ้นเลยมีแหวนด้วย นะคะมีแหวนด้วยอ่ะขึ้นมาหน่อย ราคาสี่ฮะ ใช่เหรอใช่ไหม ถูกไหมคะ สี่พันเจ็ดร้อย เหรอว้ายคุณผู้ชมคะต้องรีบโทรนะ ต้องรีบโทรอะถ้าเกิดว่าเป็นเซตนี้ล่ะ แหวนด้วยสร้อยด้วย ห้าพันเก้าร้อย บาทเอาล่ะคุณผู้ชมคะ จะอยู่ตรงนี้นานๆนะคะ <laughs> เซตนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะจบข่าวสาวสยามนะคะโทรเลยค่ะ ตายแล้วต้องเห็นราคาแล้วต้องตกใจตกใจพร้อมคุณผู้ชมเลยนะ อ่ามีให้คุณผู้ชมเลือกอีกสามวงนะคะเริ่มต้นที่สีเขียวก่อน อ่ะมาค่ะ สีเขียววงนี้พร้อมสีแดงนะคะ ราคา สามพันสองร้อย บาทนะคะ เป็น Pleated Emerald ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ สีแดงคู่นี้เท่าไหร่เอ่ย แดงคู่นี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ตาย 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 เลอค่าที่สุด สุดยอดจริงๆ มาดูกันต่อค่ะ น้ำเงินค่ะ คุณผู้ชม สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ อ่า เอาวงนี้ค่ะ กระดาษ and Secret ที่สามแล้วนะ วงนี้นะคะ สองวงนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนวงนี้คู่นี้ อืม เท่าไหร่คะ สี่พันเก้าร้อย บาท แต่วงนี้แบบ อลังการนะ ไปติดตามชมกันได้นะคะ คุณผู้ชมในกระดาษ and Secret ที่สามนะคะ สองวงนี้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ ดูด้านข้าง เก๋ซะไม่มี นู jewelry นะเนี่ย เออ เออ ดูสิ เขาเกาะนะฮะ ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คุณผู้ชมคือคอลเลกชันที่ สี่สิบ ค่ะ กับแคมเปญ OUTLOOK นกยลดาลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดโปรโมชั่นสุดพิเศษจาก Jewelry Channel นะคะ กด subscribe เลยค่ะ กดเลย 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 กดเลยสิคะ กดเลยค่ะ